50 บาทไอ้ที่นอนครับ
แล้ว MPV
เอ้ย
เอาลงแล้วเหรอ
ไม่เสริมคือแยกที่นอนครับอ๋อไม่แน่ใจไม่ได้คิดเพิ่มเนาะ
เอาลงแล้วนี่ไปรถผมก็ได้นะ รถผมว่างอยู่ที่นึง
คิดเป็นค่าอาหารมา 50 บาท
เอาพอดีครับผมนั่งได้พอดี
เออ เป็นค่าผ้าห่มครับ
ผมพี่เอารถอะไรมา
อ๋อไม่ได้คิดเพิ่มพี่คือเอาไอ้เนี่ย
เอาวีออสเหรอ
50 บาทได้เป็นอาหารใช่ไหม
ผ้าห่ม ผ้าห่ม
ไม่ถ้าไปด้วยกันเอาไปกับผมก็ได้คันนึงอ่ะ
ครับเหมือนกัน
เปิดแล้วพี่เปิดแล้วพี่ชาชัย
แค่สาม
ไม่ได้สตาร์ทดาวนี่ตั้งแต่หน่วยนี่ออกรถใหม่ครับที่ว่าลุงพลเข้าไป
รถใหม่ครับ พอดีเข้ามาจำนำหลุดจำนำ
ไม่ ตามที่ลูกค้า
หลุดจำนำ
ลูกค้ากู้
อ๋อ
ติดไฟแนนซ์อยู่ตามยึดตามยึด
นึกว่างวดนั้นที่คนมาพักแล้วรวยออกรถใหม่แต่เห็นออกรถเครื่องรถกระบะ
วันพรุ่งนี้ไปนครนายกต่อใช่ไหมไปยึดอีกยึดที่ของแพงของแปลงของแปลง
อ๋อเหรออ๋อนี่เจ้าหนี้เงินกู้มาแล้ว แจ้งคสช.จับเลย พูดเล่นครับ
ไม่ใช่เงินไม่ได้อะพักนี้เงินไม่ได้
อ๋อ ครับ
เอานี่วาง คุณวางนี่นะคุณวางไหนไอ้โง่คุณจะวาง
ผมพี่วางข้างในก็ได้ เดี๋ยวพี่วางข้าง
เห็นเอา
อ๋อมีโง่
ในก็ได้นะผม
ตกลง
ด้วย
พี่
เอาไอ้โม่
ไหนดู
โอ
ใส่รถนี้ไปก่อนก็ได้
้นี่ที่เขาไอ้โง่ไอ้โง่นี่คือนี่อันนี้เองโอ้
ผมจะเอาแค่โน้ตบุ๊กวาง
อุปกรณ์ของฮันนี่ออนทัวร์นะครับนี่
อ๋อนี่ไอ้โง่เนี่ยเดี๋ยวเขาเรียกไอ้โง่
อุปกรณ์หากิน
เอาแล้วแว่นตาดำน้ำไม่มีมี
โอ้โหเพิ่งไปยิงปลามาก่อนมาไงสงสารมันยิงได้ด้วย
ตอนนี้เรามาดูไอ้โง่กันนะฮะนี่ไอ้โง่นี่30 พวง
อ่า
แต่บางทีทุกคนเวลาพูดไอ้โง่มองหน้ามาตรงผมเนาะ
ใหญ่มากเลย <laughs> ที่แรกผมก็ว่าเอ๊ะอะไรงงๆอ๋อแบบนี้
แต่ว่าช่วงนี้หน้
ดูท้ายรถผมได้
าฝนตกก็เลย
จริงๆมีปืนยิง
หน้าน้ำ
สวัสดีครับผมป๊อปเซียนะครับ
ปลาแต่ไม่ได้เอามามีปืนยิง
ประจำเดือน
นี่เรามาเจอไอ้โง่ของ
ปลามีหน้ากากยิงปลา
คุณ
อันแน่
<laughs>
ฮันแน่แล้วครับเนี่ยลักษณะนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะไอ้โง่ตอนแรกผมนึกไอ้โง่คืออะไร นะตอนแรกนึกว่าไอ้โง่คือไอ้โง่
ปั๊มดูคลิปตั้งนาน
ไอ้โง่อยู่ตรงนี้มองกล้องมาทางนี้มองกล้องทางนี้นี่ไอ้โง่
อ๋อเนี่ยไอ้โง่นะไอ้โง่ ใช้ได้หากินได้
ผมตั้งนานนะครับนี่เพิ่งเจอครับตัวเป็นๆนะไอ้โง่นี่เอง
โทษทีขอไว้หน่อย
โอเคแล้วเราไม่เข้าใจนะครับคือคล้ายๆเป็นสวิงนะสวิงแล้วดักจับปลานะ
มันเป็นไม่มันดักแนว
วิธีการวิธีการมันปลามันจะเข้าด้านไหนอะ
1 2 เดี๋ยวใครไปนั่งคันนี้คนนึงป่ะ
ข้างใช่ไหม
คือมันจะมีเป็นซ้ายกับขวาสลับกันไง
ได้มั้งเปลี่ยนลงก่อนพี่
พี่โอเซียนั่งคันนี้ก็ได้พี่ นั่งคันนี้ก็ได้เขา
เดี๋ยวเสีย
กลางเสร็จ
ตามกันไป
เปลี่ยน
คือกลางเสร็จมันจะมีไก่ไซเนี่ยเข้าฝั่งสลับสลับสลับกัน
พี่สัมภาษณ์นักข่าวช่องเจ็ดสีป่ะ
เขินว่ะ
ผมสัมภาษณ์นักข่าวไง
ช่องเจ็ดสีช่องเจ็ดสี
มีช่อง
นี่คือแนวใหม่
โอเค
มันจะมีช่องคือเวลากลางเวรมันจะมีช่องระหว่าง
แล้วการ
ร้อนร้อนร้อน
เอาเลย โอเค
แต่ว่ามา
เดี๋ยวปะไหน
เอาแล้วทำไมเขาไม่กินอาหารเช้าหมายถึงว่าพี่ไม่ได้จ่ายกันเหรอหรือว่าไง
ขี้เกียจกินผมไปเดินตลาดเช้า 5:30
อ๋อ เขาหมดเวลากินแล้วใช่ไหม
ก็ไม่หมดมั้งไม่รู้
แต่ส่วนใหญ่พวกเราไปต่างประเทศก็ไม่ค่อยจะได้กินเพราะว่า
ไม่ได้กิน
มันตื่นสายบ้างอะไรบ้างนะจริง
ผมไปเดินตลาดแล้วก็กินข้าวราดแกงแบบสุพรรณกินผัดกะเพราสุพรรณ แล้วก็ต่อด้วย ผัดกะเพราสุพรรณเอ้ยไม่ใช่ผัดกะเพราทหารเพราหมูกรอบอีก
ไปทุกคนหรือว่าไปพี่คนเดียว
ตอนเช้าผมตื่นคนเดียวพวกนี้ยังตื่นสาย
อ๋อ ไปคนเดียวไปลุยเลย
อันนี้ไปทำอะไรมาผอมอ่ะ
นั่นน่ะสิมันผอมหุ่นดี
คนนี้
เนี่ยผอมมากเลยเห็นไหมไม่ตาแต่ที่มันจะดี
พี่ทำกินคลิปกินเยอะพี่เลยอ้วน กินคำใหญ่ โอ้ยทำไมคุณเอ้ยพอคุณได้มาหาผมกลัวคุณแล้วคุณมาเถอะ
อะไรนั่นขึ้นเลย
ผมกลัวแล้วครับคุณป๊อบเซีย
เก็บทุกแมตช์เลย
ผมกลัวคุณแล้วครับคุณป๊อบเซียนี่คุณยังถ่ายอยู่หรือเปล่า
อะไรนะ
โอเค
โอเค
ป่านนี้เอาไว้ตรงทะ
ของเวียดนามลงหมดยังเนี่ย
ผมเวียดนามไม่ลงเลยประมาณอยู่ลงมา 20% เอง